สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับ ก็วันนี้ก็อัปเดตถอนเงินนะครับ ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ อี พี ถอนเงินเนี่ยเราจะเจอกันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว เพราะว่าการทำเงินในแอป youpik เนี่ยนะครับเขาจะจ่ายเงินให้เราทุกสัปดาห์นะครับ ก็คือถ้าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราพอมีคอมมิชชั่นบ้างนะครับ ไม่ว่าจะกี่บาทก็ตามเนี่ยยังไงการันตีได้เลยนะครับ ว่าเราจะมีรายได้ทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับ เพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาจะตัดจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะครับ ก็เป็นข้อดีเลย เพราะว่าเราได้เงินที่ไวด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือชอบมากๆ เพราะว่าปกติแอปทั่วไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับ แต่แอปนี้เนี่ยเขาไม่มีขั้นต่ำนะครับ ก็คือ หนึ่ง บาทหรือไม่ถึง หนึ่ง บาทเนี่ยก็ยังจ่ายปกตินะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขออัปเดตนะครับเป็นการถอนเงินอย่างเดียวนะครับ เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าคลิปจะได้ สั้นแล้วก็ไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะครับ ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับทางแอปเองนะครับ ตัวแอปหรือว่าใครที่อยากเป็น Youpiker เนี่ยอยากทำเงินแบบนี้เนี่ย ก็คือจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือแอปนี้คือแอป youpik นะครับ แต่ถ้าเราโหลดมาเฉยๆเนี่ยเราไม่ได้เป็น Youpiker เนี่ยคือเราจะไม่ได้เราไม่สามารถทำเงินได้ แต่ถ้าเราเป็น Youpiker เนี่ยเหมือนเราเป็น partner เป็น VIP กับทางแอปเนี่ยเราจะสามารถทำเงินได้นั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นผมแนะนำให้รับชมวิดีโอด้านบนที่ผมจัดทำไว้ให้นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงใต้ล่างนี้ด้วยผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนเนี่ยหรืออยากรับคำแนะนำจากผมโดยตรงเนี่ยสามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมแนบไลน์ไว้ให้ใต้ไอ คลิปนี้นะครับเป็นไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม VIP Youpiker สำหรับเพื่อนๆที่ใส่รหัส Mentor ที่ขึ้นด้านข้างตอนสมัครเข้ามาในแอป youpik ด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยรายได้โดยประมาณนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ทุกครั้งเลยนะครับ เวลาเช็ครายได้นะครับ ก็นะครับสัปดาห์นี้นะครับให้เลื่อนลงมาด้านนี้นะครับ อันบนนี่คือเป็นรอบปัจจุบันที่ยังไม่ได้ รวมเต็ม เจ็ด วันนะครับ ให้เราดูรอบนี้คือรอบนี้คือเราจะได้เงินแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ เจ็ด วันนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท สิบห้า สตางค์นะครับ ก็รับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็รับไปเมื่อวานนะครับ วันที่ สิบหก อ่าก็คือถ้าเราจะเช็คว่าเราได้รับเงินวันไหนเนี่ยให้เราบวกไป สาม วันนะครับ จากข้างหลัง อย่างเช่นวันนี้ หก ก็บวกไป สาม วัน เจ็ด แปด เก้า นะครับ สิบสาม ก็บวกไปอีก สาม วัน ก็คือเขาได้จ่ายทุกวันพุธนั่นเองนะครับ วันสุดท้ายเนี่ยคือมันจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ บวกไปอีก สาม วันก็จะเป็นวันพุธนั่นเองนะครับ โอเค ก็รอบนี้เนี่ยได้ส่วนลดการตลาดล้วนๆเลยนะครับ ก็คือคอมมิชชั่นสินค้าล้วนๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในธนาคารเช็คกันสักนิดนึงนะครับ ธนาคารเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกธนาคารเลยธนาคารหลักๆนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ อ่าก็ยอดนี้เลยนะครับ รับโอนนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองบาทสิบห้า สตางค์นะครับ รับเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดดูได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นในธนาคารจริงๆนะครับ สามารถ อ่า refresh ได้นะครับ ส่วนข้อมูลตรงอื่นเนี่ยผมขอปิดไว้เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ โอเคกลับในแอปต่อครับอ่าก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับที่เป็น Youpiker ทำเงินในแอป youpik อยู่เนี่ยก็รับเงินกันไปทุกคนแล้วนะครับ เรามีรายได้กันทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ของผมเนี่ยก็ยืนพื้นอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น นะครับ ผมตั้งเป้าไว้วันละ หนึ่งพัน นะครับ ก็คือตั้งเป้าไว้สัปดาห์ละประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ผมจะพยายามไม่ให้ตกมากกว่านี้ เพราะว่าผมอยากมีรายได้ประมาณวันละ หนึ่งพัน นะครับ ส่วนใครอยากมีรายได้เท่าไหร่เนี่ย อันดับแรกคือเราควรจะตั้งเป้าหมายเราไว้ก่อนนะครับทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกที แต่เราควรจะมีเป้าหมายไว้ก่อนนะครับ อาจจะเริ่มอ่าน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มมาเรื่อยๆก็ได้ อย่างเช่นแรกๆผมเนี่ยผมก็จะตั้งเป้าเป็นคอมมิชชั่นวันละหนึ่งร้อยนะครับ ค่อยๆเพิ่มเป็น สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราทำคงที่ไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยอ่าเราก็อาจจะเพิ่ม เพิ่มความขยันความเข้มข้นในการทำงานนะครับ อาจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โปรโมทสินค้าในแหล่งต่างๆนะครับ หาเทคนิคเพิ่มนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหาทำกันได้อยู่แล้วนะครับอ่าก็สามารถที่จะย้อนดูนะครับ ย้อนหลังได้ว่า อ่าสัปดาห์ไหนทำเงินไว้เท่าไหร่เนี่ยครับ เราดูย้อนหลังได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับก็คือผมรายได้ตรงนี้เนี่ยรายได้ในแอปของผมเนี่ยคือไม่ได้เป็นเครื่องการันตีนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะได้เท่านี้หมดนะครับ ทุกคนจะได้สัปดาห์ละหมื่นแบบนี้หมดคืออ่าของผมเนี่ยก็คือเป็น ประมาณกลางๆเท่านั้นเองนะครับ ยังมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ย้ำเลยว่าอีกหลายคนที่เป็น Youpiker เนี่ยทำเงินได้มากกว่านี้อีกนะครับ ก็คืออ่าเขาอาจจะมีความขยันนะครับ มีการลงมือทำอย่างจริงจังนะครับ ศึกษาข้อมูลมากกว่าเรานะครับอ่ามีแผนมีกลยุทธ์การตลาดมากกว่าเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับ แต่ของผมตรงนี้เนี่ยที่มาเนี่ยอ่าให้ดูเนี่ยก็คืออยากจะแจ้งว่า เท่านี้เนี่ยผมส่วนตัวของผมเนี่ยของผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยของผมก็พึงพอใจในระดับนี้แล้วนะครับ ก็คือทางแอปเนี่ยจ่ายให้เราอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มาการันตีแต่อย่างใดว่ายังไงจะได้เท่านี้แน่นอนนะครับ มันขึ้นกับความขยันของเรา ถ้าเราเป็น Youpiker แล้วเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยรายได้มันไม่เกิดแน่นอน อ่าแต่ถ้าเราเป็น Youpiker เนี่ยนะครับแล้วเราทำนะครับเราขยัน เราตอบโจทย์เรานะครับ มันขึ้นอยู่ด้วยว่างานนี้คือเราชอบไหม ถ้าเราชอบเนี่ยมันจะมีแรงผลักดันให้เราศึกษาเพิ่มเติม ให้เราค้นคว้าให้เราลงมือทำอย่างจริงจัง คือตรงนี้เนี่ยรายได้มันเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นของแถมดีกว่านะครับ เราทำงานที่เราชอบเนี่ยอ่ะก็คือเราได้กำไรอยู่แล้ว แต่ว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยมันจะพัฒนามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นของแถมให้เรานั่นเองนะครับ อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ รายได้รอบปัจจุบันจะเป็นเลขสีเทานะครับ ตรงนี้คือยังไงล่ะ เราได้แล้วล่ะครับ ตรงนี้ที่เป็นสีเทา แต่ว่ามันอาจจะเพิ่มอีก อ่าในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยมันอาจจะมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ มันจะเก็บตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ แต่ละสัปดาห์ พอครบวันอาทิตย์หรือว่าครบวันที่ ยี่สิบ ตรงนี้เนี่ยหลังเที่ยงคืนมันจะเลื่อนลงมาเป็นสีชมพูด้านล่าง แล้วก็จะมียอดใหม่เป็นสีเทาขึ้นมาแทนยอดนี้ ถ้าขึ้นมาเป็นสีชมพูเมื่อไหร่คือเรา confirm เลยเราได้เท่านี้วันพุธหน้านั่นเองนะครับ แต่ถ้าพุธไหนอ่ะถ้าสัปดาห์หน้าวันไหนนะมีวันหยุดเนี่ย เช่นวันหยุดวันจันทร์หรืออังคารหรือวันพุธเนี่ยเขาจะเลื่อนจ่ายวันพฤหัสนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับโอเคก็คอมมิชชั่นโดยประมาณวันนี้นะครับก็เช็คได้ตรงนี้เลยแต่คือมันก็ไม่ได้เป็นคอมมิชชั่นที่เป็นสุทธิครับเราอาจจะไม่ได้รับเท่านี้ก็ได้นะครับมันเป็นโดยประมาณอาจจะมีคนยกเลิกหรืออาจจะมีคนที่ยังไม่ได้จ่ายเงินขึ้นรถเข็นไว้อะไรประมาณนี้นะครับให้เราเข้าไปเช็คคอมมิชชั่นเมื่อวานจะแน่นอนที่สุดนะครับรายวันนี่คือให้เราเช็คย้อนหลังหนึ่งวันจะแน่นอน อย่างนี้นะครับคอมมิชชั่นรายวันคือก็ต้องเก็บจนไปถึงวันเที่ยงคืนนะครับถึงจะรู้ว่าเราได้เท่าไหร่ แต่เราแนะนำให้เราดูอันเมื่อวานนะคือมันผ่านมาแล้วหนึ่งวันไงครับมันสรุปได้เลยคอมมิชชั่นเมื่อวานนะครับให้ดูด้านล่างนะครับที่เขียนว่าสุทธินะครับมันเป็นคอมมิชชั่นที่เราได้รับจริง ผมได้รับมา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับย้อนดูไปที่หนึ่งวันนะครับ วันมะรืนนะครับก็วันที่สิบหกแล้วก็ย้อนไปเป็นวันที่สิบห้านะครับ อ่าก็สิบห้านะครับรับมา สามพันหนึ่งร้อยหนึ่ง บาทหกสตางค์อ่ะหกสิบสตางค์นะครับ ถามว่าคอมมิชชั่นขั้นต้นคืออะไรคือคอมมิชชั่นขั้นต้นคือคอมมิชชั่นที่เราทำได้ณวันนั้นแต่ถ้าคอมมิชชั่นสุทธิคือเป็นคอมมิชชั่นที่ถูกสะสมมาแล้วก็มาจ่ายวันนี้นั่นเองเพราะว่าการจ่ายเงินในแอปเนี่ยไม่ใช่ว่าเรา dropship ไปแล้วได้เงินเลยคือสินค้าเนี่ยต้องไปถึงมือลูกค้าก่อนแล้วก็เจ็ดวันลูกค้าไม่คืนของเพราะว่าแอปนี้เนี่ยคืนของได้ภายในเจ็ดวันถ้าเจ็ดวันลูกค้ารับและไม่คืนของเมื่อไหร่แสดงว่าเราเป็นอันการขายเสร็จสิ้นเราขายของเสร็จแล้วนะครับทางแอปแบ่งคอมมิชชั่นให้กับเราจ่ายให้เราอ่าตรงนี้เนี่ย สามพัน ตรงนี้คือมันอาจจะสะสมมาหลายๆวันนะครับมันรวมตกในวันนี้วันเดียวก็ได้นะครับก็ยังไงให้เช็คที่สุทธินี่แหละแน่นอนที่สุดนะครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยบางคนอาจจะกดเข้าไปแล้วก็อ่าแบบไม่มีไม่มีตรงเนี้ยด้านล่างตรงนี้คือไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเราอาจจะเพิ่งเป็น Youpiker นะครับคอมมิชชั่นยังไม่ confirm ก็คือต้องรอเจ็ดวันอย่างน้อยก่อนนะครับถึงจะค่อยๆขึ้นมานะครับยังไงเราขายได้เนี่ยลูกค้าไม่คืนของยังไงมีคอมมิชชั่นแน่นอนนะครับสงสัยตรงไหนก็สอบถามผมมาได้หรือว่าจะติดต่อแอดมินนะครับ support โดยตรงก็ได้นะครับกดที่บัญชีนะครับ อ่าแล้วก็ไปที่อ่าสอบถามนะครับติดต่อ Youpiker ตรงนี้ก็ได้นะครับแจ้งเรื่องเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นระบบแชทบริการลูกค้านะครับผม ตรงนี้ก็แจ้งไปได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอป Youpiker ทำเงินนะครับช่วงนี้ก็แคมเปญก็ใหม่ๆก็เดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆแหละนะครับใครที่อยากเป็น Youpiker เนี่ยก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ อชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่างานคือไม่ได้ fix ด้วยเราจะทำตอนไหนนะครับขึ้นอยู่กับเราล้วนๆเลยนะครับหรือจะอยากเป็นรายได้เสริมเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับทำไว้หลายๆอย่างดีที่สุดนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนและติดตามผมมาตลอดนะครับอย่างไรนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับรวมถึงข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ